อันนี้น้องน่ารักไปจับของขวัญวันปีใหม่มานะคะ
ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ใช่ไหม ได้เบอร์อะไรเนี่ยมาดูดิ
ใกล้เบอร์
สิบสามไม่รู้ของใครด้วย
อื มกล่องกล่องอะไรนะลูกเนี่ย
กล่องของขวัญ
กองกองหวาน
อ่ะมาแกะดูกันนี่มีอะไร
อืมมาแกะกันไหมแกะดูไหมว่าจะได้อะไร
มามาแกะโบแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมามาช่วยเดี๋ยวมามาช่วย
ให้หม่าม้าช่วยครับ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่าพี่เขาแกะ อืม
อื
โอ
มจะเป็นอะไรเนาะรักอยากได้อะไรลูกอยากให้อะไรอยู่ในกล่อง
้ อยากให้อะไรอยู่ในกล่อง
อยากให้งูเหรอ
รัก รักอยากได้อะไรคะ
อยากได้งู
งูอะไรอะลูกงูอะไรอะ
งูอะไรอ่ะงูฉก
งูฉกเหรอ
<laughs>
มันไม่น่าจะใช่งูฉกอะมันเหมือนปิ่นโตอะ
อืมแกะก่อนครับแกะก่อนแกะก่อนดูสิอ่า boxing boxing unboxing
อ่า
เป็นอะไรเนาะอุ้ยรักเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอะไม่ใช่ของเล่นแล้วลูกอันที่ลูกคาดหวังน่าจะน่าจะไม่ใช่แล้วแหละไหนไหน
ลองแกะสิแกะที่เป็นอะไรอ่ะ
ไหนไหนแกะดิมันคืออะไรรักดูเห็นรูปไหมรูปนี้คืออะไรรูปอะไรรักรู้ไหม
ไหนรูปอะไรอ่ะดูสิ
ปิ่นโตเนี่ยข้างหน้า
ใช่เหรออ๋อไหนมาดูสิโอ้ปิ่นโตใส่อาหารเหรอ
ไม่รู้กล่องเป็นอย่างนี้แต่ข้างในไม่รู้ต้องลองต้องลอง
ลองรักลองดูสิไม่ใช่ของเล่นแล้วเนี่ย
นะรักอยากได้ของเล่นน่ะปิ่นโตจริงๆด้วย
เราอยากได้ของแรก
รักอยากได้ของเล่นมันไม่มีอ่ะลูก
อ่า โอ้เป็นอะไรเนี่ยโอ้
อ่ะ มันคืออะไร
<laughs> คืออะไรรักมาดูดิ
ไหนแม่ดูดิอะแกะไงมีฝานะคะแล้วก็มีมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนห่วงหุงข้าวอ่ะ
อืม
หุงข้าวแล้วก็มีเอ่อที่ตวงแล้วก็นี่คืออะไรไข่เหรอต้มไข่เหรอ
แบบเล็กๆอะเนาะ อืมสามารถต้มไข่ได้ด้วยเหรอ
อ่าเหมือนสามารถเอาไป
อ๋อเจ๋งอะ
เอาไปต่างจังหวัดอ่ะเคยเห็นอยู่คล้ายๆมันเป็นเหมือนกล่องข้าวที่สามารถเสียบปลั๊กไฟฟ้าแล้วทำกับข้าวได้เลยอ่ะคือทั้งต้มทั้งหุงข้าวสามารถทำ
อืม อันนี้เอาไว้ต้มไข่ให้รักนะเนี่ย
ใช่แล้วก็หุงข้าวได้ด้วยเนี่ยเหมือน
เอาไหมเอาต้มไข่ให้รักไหม
เหมือนเหมือนไปกางเต็นท์อ่ะแล้วอันเนี้ยก็คือถ้าไม่อย่างเงี้ยเป็นหม้อหม้อต้มมาม่าได้อย่างเงี้ย
อืม
ต้มเป็นโจ๊กต้มเป็นอะไร
รักเอาต้มอะไรลูกเนี่ยเอาไว้ต้มอะไรฮะรักเอาต้มอะไรเนี่ยต้มไข่เปล่า
อันนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ไว้
อืม
อย่างเงี้ยไว้อย่างนี้ป่ะคืออุ้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวต้องศึกษาอีกทีหนึ่ง
อันนี้ก็คือตวงข้าวไม่หนูเคยเห็นอยู่ในใน
อืม
Shopee ก็มี
อืม
มันจะเป็นเหมือนกล่องข้าวไฟฟ้าไปจะบางบางรุ่นอะบางรุ่นจะเป็นสามชั้นเลยนะเนี่ยเขาก็ทำไข่ตุ๋นแล้วก็หุงข้าวเนี่ยตามภาพเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
อ๋อ โอเค
เออมีคู่มือให้ด้วยนี่ค่ะ คู่มือ
อันนี้รักจะเอาไว้ทำกับข้าวเหรอลูก
นี่อันนี้ของเราอ่ะมัน ศูนย์จุดแปด ลิตร เนี่ยถ้าสามชั้นมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เนี่ยมันก็จะทำได้อีก
เดี๋ยว
อดเลยรักจะอยากได้ของเล่นอดเลยเป็นหม้อหุงข้าวเสียใจไหม
เดียวใจ
โอ้เสียใจเลยเหรอเดี๋ยวของเล่นเดี๋ยวป๊าป๊าซื้อให้ก็ได้ครับได้ไหมโอเคนะไม่เสียใจนะลูกมันเป็นการจับแบบสุ่มครับไม่เสียใจนะครับ
อ่ะน่ารักทำไมลูก
รัก
รักจะต้มหมูเด้งเหรอครับ
รัก รักจะต้องหมูเด้ง
เออต้มหมูเด้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้มานี่ใช้ใช้เลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ต้องทำแบบนี้ต้มหมูเด้งต้องทำแบบนี้อันนี้ทำไข่ตุ๋นนี่
โอ
นี่น้องห้มูเด้งอย่างนี้แล้วก็ปิดฝาต้มหมูเด้ง
ได้ปุ๊บแล้วได้ปุ๊บแล้วลองเลยเหรอ
อ่ะต้มน้องหมูเด้งหน่อยอ่ะต้มน้อง
จะทำเมนูอะไรครับ
เมนูหมูเด้ง
หมูเด้งเหรอ
เมนูหมูเด้ง
หมูเด้ง
อ่ะปุ่มกดปุ่มด้วยกดปุ่มด้วยกดปุ่มอ๋อ
หมูเด้งตุ๋นน้ำแดงเหรอครับ
น้ำแดง
อ๋อ
อ่าโอเครอรอนับหนึ่งถึงสิบ
รักจะเป็นพ่อครัวใช่ไหมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อุ้ยน้องหมูเด้งสุกหรือยังนะมาดูกัน
อืม สุกหรือยังสุกหรือยัง
ยังเลย
อ๋อยังเลยอ่ะต้องนับอีกกี่นาที
ยังเลยเหรอ
โอเคต้องอีกสามสี่เก้า
เก้าอ่ะนับหนึ่ง
เก้านาทีเหรออ่านับหนึ่งถึง
เก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสอง
เก้าแล้ว เอาเลยแล้วเลยเวลาแล้วเนี่ย
โอ้โห
อ๋อสิบเก้าเอาเปิดที่เปิดสิ
อุ้ยน้องหมูเด้งสุกแล้ว
เปิดสิเปิดสิ สุกยังสุกยัง
อ่ะใส่จานใส่จานเอาน้องหมูเด้งใส่จาน
อ่ะใส่จานใส่จาน
เอาไหนไหนไหนมาดูน้องหมูเด้งหน่อยโอ้น้องหมูเด้ง
อ๋อ ได้มาปุ๊บได้ใช้ประโยชน์เลยนะเนี่ย
เขาทำน้องหมูเด้งตุ๋นน้ำแดงยาย
อ๋อ
กินไหม
<laughs> อ่า
อ่ะยายกินน้องหมูเด้งไหม
ให้ยายเอากินเลย
แม่กินบ้างก็ได้
อ๋อ
มุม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 
แล้วป๊าป๊าล่ะ
อ่าป๊าป๊าอ่าป๊าป๊ากินครับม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 ับโอ้อร่อยมากครับหมูเด้งตุ๋นน้ำแดง
เย่
ไหนพ่อครัว
รักทำอะไรครับ
รักทำเมนูหมูเด้ง
อ๋อรักทำเมนูหมูเด้ง
เมนูหมูเด้งอีกแล้วเหรอ เมื่อกี้ก็เมนูหมูเด้งอันนี้หมูเด้งอะไรครับเมื่อกี้หมูเด้งตุ๋นน้ำแดงอันนี้หมูเด้งอะไรครับ
หมูเด้งอาหาร
หมูเด้งอาหาร
หมูเด้งอาหารกินไออาหารในดิม
อ๋อหมูเด้งกินอาหารไอติมไอติมอบหมูเด้งเหรอ
ไอติมอบหมูเด้ง
โอ้โห
อร่อยไหม
อร่อย
แล้วมันจะเข้ากันเหรอลูก
อ่ะ สุกแล้วมั้ง
ยัง
เอาเอายัง
เอายังเลยเหรอลูกแล้วเอาไอติ
อ่ะ
เล
ม
ย
เอาไอติมมาตุ๋นกับหมูเด้งมันจะเข้ากันเหรอลูกรังสรรค์เมนูได้
มากับไอติม
บรรเจิดมากเลยนะ
ยังไม่เจ็บนะมามายังรักกันเยอะ
อ๋อ รักทำเยอะเลยเหรอลูกมันหลายขั้นตอนเลยใช่ไหมลูก
โอเค โอเค
อ่าหลังจากใส่ใส่ไอติมแล้วใส่อะไรอีกครับต้อง
จะไปน้ำ
ใส่น้ำเหรอ
อ่ะใส่น้ำเปิดดิเปิดดิ
เปิดเปิดเปิดฝา
ไม่เปิดจะใส่น้ำยังไงอะลูก
อ่า
อ่ะเปิดใส่น้ำใส่น้ำ
ต้องเติมอะไรอีกครับเติมอะไรอีก
เติม
เติมน้ำแล้วเติมอะไรอีก
เอาคนคนเหรอโค
เติมไอศ
ต้องคน
เลโคเลมันเหรอ
กรีม
เติมไอศครีมอ๋อ
และปิดฝาได้
ปิดฝาอีก
กด
กด <laughs> กดด้วย หลายขั้นตอนจังเลย
พอแล้วพอแล้วปะ
อ่าเสร็จยังเสร็จยังเสร็จยัง
ยังยัง
เอายังเลยเหรอ โอ้เสร็จแล้วมั้งลูก
ไปกดปุ่มย้ำๆอย่างนั้นเดี๋ยวก็พังก่อนที่จะได้ใช้จริงอ่ะลูก
เสร็จแล้วมั้งลูกอ่าเอาหมูเด้งออกหน่อยเอาหมูเด้งออกหน่อย เปื่อยแล้วลูกตุ๋นตุ๋นจนเปื่อยแล้วลูก
พอแล้วอ่ะไหนมาดูสิ
อ่าเปิดลูกเปิดเปิดได้แล้วลูกมามาป้าป้าอยากกินแล้วเนี่ย เปิดเปิดแล้วเปิดแล้ว เปิดแล้วอุ้ย หมูเด้งตุ๋นอะไรนะ
หมูเด้งดูในจะกินดูน้ำ
ตุ๋น เออไหนไหนไหนลองชิมสิลองชิมสิ
งำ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 รักกินเอง
รักชิมเองเหรอชิมหน่อยชิมหน่อยชิมหน่อย
ไม่
อ่ะรักชิมหน่อยสิอร่อยไหม อ้าวแล้วจะได้กินไหมเนี่ย ป้าป้าขอกินหน่อย
ไม่ไม่ไม่
ป้าป้าขอกินหน่อยหมูเด้งตุ๋นไอติม
เนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวฝามันหักลูก
ขอกินหน่อยครับ หมูเด้งตุ๋นไอติม ขอกินหน่อยครับ อ้าวให้ป้าป้าเอ้ยอุ้ยป้อนป้อนหมาม่าหน่อยป้อนหมาม่าก่อนป้อนหมาม่าก่อนนะ
ไม่ป๊าป๊า
อ่าป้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 านะ งับงำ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 อุ้ยอร่อยจังเลย สรุปแล้วชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
ชอบ
ชอบเหรอตอนแรกบอกไม่ชอบไงครับ ตอนแรกบอกไม่ชอบไงตอนนี้ชอบแล้วเหรอครับ
ชอบแล้ว
อ๋อเอาไว้ทำกับข้าวนะครับ ได้ไหมทำกับข้าวให้ป๊าป๊าหม่าม้าทานได้ไหมครับ ได้ไหม
ใช่
อ๋อได้นะพ่อครัวรัก สุดยอดเลย โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับแล้ว บ๊ายบายครับหน่อย
อยู่นะ รัมเบอร์กลัวแล้วนะ
อ่าครับผม
รักเป็นบอกเดียว
อ่ารักเป็นพ่อครัว ได้ไปแล้วครับ บ๊ายบายพ่อครัวบ๊ายบายหน่อยครับพ่อครัว อ่าไม่สนใจเลย
เราใส่น้ำอยู่
<laughs> โอเค
ได้แล้ว กดไลค์กดแชร์ช่องน่ารักเลยนะครับขอบคุณครับ